เดี๋ยวน้องตะวันจะไปดูพาไปดูความลับของไดโนเสาร์ตามมาเลย
ไปกัน
เดี๋ยวจะแต่ น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตะวันพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนไดโนเสาร์นะ อยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านยายจ๋าน้องมิวน้องตะวันเอง โอ้ใหญ่มากด้านในจะมีไดโนเสาร์เยอะเลยเดี๋ยวน้องตะวันจะพาไปดู โอ้ไต่ไต่ไต่ โอ้ด้านในมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะ มีคอยาวมากๆหลายตัวเลย ไปแล้วน้องตะวันวิ่งไปแล้ว ตัวนี้น้องตะ ตัวนี้น้องตะวันชอบมาก เพราะเป็นอะไร terax นะ เฮ้ย หายไปไหน
เดี๋ยวน้องตะวันจะไปดูพาไปดูความลับของไดโนเสาร์ตามมาเลย
ไปกัน
เดี๋ยวจะแต่ ลูกตูไดโนเสาร์ จ้า
นี่คือ
ลูตูไดโนเสาร์
โอ้ใหญ่มาก
เป็นโลเลย
เป็นโล
รีบไปกันดีกว่า
ด้านในจะมีคอยาวแบบสวยเยอะมากเลยอะตัวอะไรมั่งเนี่ย
นี่เราอยู่ที่ไหนกันเจ้าคะ
นี่สงสัยเราย้อนกลับมายุคเมื่อหนึ่งล้านปีที่แล้ว มีไดโนเสาร์มากมาย หลายสายพันธุ์ สไลเดอร์หางไดโนเสาร์ โอ้ชอบมากเลยชอบมากเลย วิ่งไปวิ่งมา โอ้ขาไดโนเสาร์ใหญ่กว่าน้องตะวันอีก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ เยอะมากเยอะมาก ไดโนเสาร์มันร้องยังไง
ก็
น่ากลัวสุดๆ สวยมากเลยนะถ้าใครผ่านมาทางจังหวัดกาฬสินธุ์ก็แวะเที่ยวได้เนาะ ตรงนี้จะเป็นสวนไดโนเสาร์ที่เป็นลานกลางแจ้งนะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มาแอบดูน้องตะวันเป็นอะไรก็ไม่รู้ สงสัยเป็นโรบอท <laughs> พอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวไปพัก
อ่ะ วิ่งเล่น ปล่อยให้น้องตะวันวิ่งเล่นสักพักหนึ่งนะ เยอะหลายตัวมากเลยอ่ะ สวยงามน่าสนใจมาก นี่นะ ตรงหางไดโนเสาร์ตัวใหญ่เขามีลวดด้วย ป้องกันน้องๆปีนขึ้นไป ป้องกันอันตรายเนาะ ตัวนี้เป็นตัวถังขยะปีนได้ ให้เด็กปีนได้ น้องตะวันก็ชอบมาปีนตัวนี้ ตลอดเลย ตัวด้านหลังก็เป็นคอยาว เยอะ ข้างหลังก็จะมี ตัวนั้นชื่อตัวอะไรนะ terax ก็มี อะไรอีกตะวัน
เล็กแรปเตอร์คอยาวไทรเซราทอปส์
แรปเตอร์คอยาวซีโรท็อปมีเกือบครบทุกสายพันธุ์เลย นี่ตัวนี้ขาใหญ่มาก ตัวนู้นตัวนู้น ขาใหญ่มาก หางอยู่บนต้นไม้เลยเพื่อนๆ <laughs> ฮะ
ต้นไม้แล้ว
ฟืบ อ้าว หาย ฟืบ อ้าว หาย สนุกเลย อ่า สำหรับคลิป
มัน
โอ้จุดนี้มันจะสวยงามมาก อ่า สำหรับคลิปพาเที่ยวไดโนเสาร์วันนี้ น้องตะวันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ ให้น้องตะวันเพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนกับน้องตะวันด้วยนะคะ
ฮ่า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 